ต่อจากนี้ไป หลวงพ่อก็จะให้ศีล นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ดุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ดุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ดุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ดุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ดุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ดุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปานาติปาตาเวระมะเนสิกขาปะดังสมาธิยามิ
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อเดนาดานาเวระมะเนสิกขาปะดังสมาธิยามิ
อทินนาดานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมตุมิจฉาจาราเวระมะเนสิกขาปะดังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมะเนสิกขาปะดังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาดัฏฐานา เวละมะเนสกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมาเนปัญจสิกขาปดาเน ทิเลนะสุขติงยันเต ทิเลนะโภคสัมปดา
สาธุ
ทิเลนะนิพุติงยันเต
สาธุ สาธุ
ตัสมาทิลังวิโสทะเย
สาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 รัตนัตยานุภาเวนะ ทวารตเยนะกตัง
ทวารยตเนกตัง
สัพพังอปราทังคมตุโนพันเต
สัพพังอปราทังขมตุโนพันเต
รัตนัตเยปมาเดนะ
รัตนัตเยปมาเทนะ
ทวารตเยนะกตัง
ทวารตเยนะกตัง
สัพพังอปราทังคมตุโนพันเต
สัพพังอปราทังขมตุโนพันเต
รัตนัตเยปมาเดนะ
รัตนัตเยปมาเทนะ
ทวารตเยนะกตัง
ทวารตเยนะกตัง
สัพพังอปราทังคมตุโนพันเต
สัพพังอปราทังขมตุโนพันเต
กราบสามครั้ง
ยะถาวาเลวหาปูลาปาลิปุเลน เตสาคะลังเอวะเมวะอิโต เตนังเปตานังอุปกปะเต เอเทตังปะเทตังตมังคิปะเมวะตะมิจโต สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโต ปานะลาโสยถามะเนโยเตลาโสยถา
สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะ
โลโคเวนัสโต มาเตภวัตวันตลายโย เคเดคายโกภวะ อาเพวะตนาเสเลสะนิจังวุธาปจายโน จัตตาโลธรรมาวาทันเต อายุวันโน สุขัง ปะลังภวะตุสัพพมังคะลัง ลักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสเทภวันตุเตภวะตุสัพพมังคะลัง ลักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสเทภวันตุเตภวะตุสัพพมังคะลัง ลักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุ ภาเวนะ สดาโสเทภวันตุเต